ครับสวัสดีพี่น้องครับ เอามี งานจ็อบเข้ามาครับ ก็คือ รถ ไถครับผม จมครับรถไถจมหนักนะครับ บอกว่าเป็นรถคีบนะครับรถคีบ รถ ยางอื่นดึงมาขึ้นมา เลยเอิ้นแมคโครครับ งานด่วนเลย เลยต้องได้เอาแมคโครครับผม
อ่ะเอารถลงค่ะ นี่ค่ะติดติด เอารถเอ่อ รถไถค่ะรถไถใหญ่ เก้าสิบห้าพุ่นว่ะ มาดึงเอามันบ่ขึ้นเทิงรถพ่วงรถสิบล้อก็ เบิ่งสภาพค่ะตอนนี้ โอ้ใบพาน ใบพานก็ได้ถอดค่ะใบพาน รถคีบ <laughs> ฝนตกมื้อคืนมา <laughs> มื้อคืนฝนตกแรงคักว่าสิไปเฮ็ดงานก็บ่ได้ไปคือกัน ตกเป็นชั่วโมงค่ะ ป๊าดสลิงเพิ่นสลิงลั่น ไม้เพิ่น ใส่แขวใส่ ใส่ฟันใส่ฟัน โอ้ <laughs> ขึ้นง่ายปานนี้ เอาเอาเอาอยู่ไป โอ้ขึ้นง่ายขึ้นง่าย มาแล้ว ขึ้นแล้วเรียบร้อย อันใดพ่อนี่บอก จ้าจ้าเดี๋ยวเอารถไถออกก่อน มาเอานี่ออกให้เพิ่นนะ ยางไว้ทางพี่ก็ได้ ทางพุ่นนะทางพุ่นสิแก่นกว่าเด้ ทางนี้มันลมเนี่ย แม่นมาผ่านไทยขึ้นในพ่อแล้วเนี่ย <laughs> ต่อ พวดขึ้นในเล่าน้ำเนี่ย บอกเพิ่น บอกเจ้แล้วอันเอิ้นแมคโครรถพ่อ <laughs> ใส่บริการแมคโครรถมาฮอดแล้ว <laughs> เอาสิเอาต่อได้ออกก็ใส่รถนี่ <laughs> ใส่ ใส่บริการต่อรถ โคนไว้สำหรับขุดอยู่แล้ว <laughs> อันรถขีบค่ะรถติดขีบ สำหรับขีบใหม่มันเลยสิย่างมาขีบต่อเนี่ยแต่ว่ามันยังเอาบ่ได้บาด เมื่อคืนฝนตกเป็นชั่วโมงเนาะจนน้ำท่วม เคลียร์ขึ้นไปไว้ทางพุ่น เออเดี๋ยวเอามาเฮ็ด เขามาแล้ว ซอยกัน อ่า ไปเลย จ้ะ เอาตอนนี้ออกวะพ่อ เอานี่ออกให้แล้วเนี่ย เอาต่อออกก่อน มันได้มาแล้วเอารถขีบอีกมันก็สิขีบบ่ขึ้นละมันบ่แม่นงานขีบ มันคาขี้ตมอยู่มันต้องขุดหากมันออกก่อน อ่า ไป แถม เอาต่อออกให้พร้อมอ่ะ <laughs> มาเอาใหม่ แถมต่อให้ด้วย เอาไปไว้เลาะๆมอๆพุ่นละ พุ่น นะตรงนี้เป็นเหตุค่ะ มัน ฝนตกมาดินมัน อุ่มน้ำ ดินออกน้ำพร้อมเนี่ยดินทราย เสร็จภารกิจค่ะเรียบร้อยแล้ว เอาขึ้นไปละ ไว้ใส่น้อลูกขี้น่ะข่อยน้อ ไปติดพุ่นอีกเด้อหาหม่องอวยเด้อ ใส่แมคโครรถจังค่อยแล้ว <laughs> จังค่อยแล้ว
หาเรื่องว่าเดี๋ยวรถกับที่รอบไปดึงถึงท่านผู้หญิงโอ้โห เจ้าเป็นหลายขั้นเดียวสัตว์
<laughs> เสียเอาสิบล้อเขาว่าละติดอีกแล้วว่ากันเอาไปสิ <laughs>
เจ้าให้ดาว
มันต้องดึงถอยหลัง ดึงหนามันเลยสิติดไปอีก
เงินเจ้าน้ำเถาแก่เด้อ
จ้าจ้าว่ายากดอก อนุ
แก่เขาหาญี่ปุ่นแล้วพ่อหากับเมื่อไหร่มันเปิดก็เขามาเอาก็ได้ เปิดดู ตามไปคีบไม่ไผบุญบ้านรถจอดที่ รุ่นไปครับ รถไฟคีบไม่แล้วไม่มาเดี๋ยวรถมาจอดไว้นี่ โอ้ขั้นไหน ขั้นคีบ เออเอาเอารถก่อนเมื่อก่อน เออไปมันมา เออไปมันมาเอา เพราะเขามีรถเขา ว่า
จัด
อ่าวันนี้มาเอาใส่ไว้ขามัน
งานมั่งต่อก็เอิ้นได้เด้อล่ะพ่อ คันได้มั่งต่ออยู่ค่าก็เอิ้นลูกได้เด้อ
ได้บริการที่เราก็รู้จักหรอ
จ้า บ่อยู่ไกลกันดอกอยู่นี่ละ
เออ วันหนึ่ง
จ้า
ปลาไก่นั่นตัวมะเมานี่สองหมื่นห้าบ่ทั้งมั่งทั้งนี่
อืมโอ้เฮ็ดอันอืม่
ปลาไก เอาบักไงเอาบ้านน้องน้องเสียน้อยอย่างเงี้ย
จ้า
บ้านย่างอ่ะนะ
จ้า
รถสิบล้อมันดึงยังไงล่ะ วะ ออกไง มันบ่พอน้ำหนักมันเนาะ
จ้า
ก็ว่าแหละยกขึ้น
มาแถวนี้ อ๋อ น้ำขวดแน่เสร็จแล้ว ได้ค่ะมาได้แล้ว